ไปเลย เดี๋ยวเราจะเข้าอุโมงค์หมูสวยมาก ลายตาแล้วกัน <laughs> ปลาอยู่ไหนหมด โอ้ โหลึกมากเลย ข้างในมี โอ้ น้องปลาอะไรอ่ะ มีรูปปั้นพญานาคด้วย อุ้ย ตัวใหญ่มากเลย อันนี้เราอยู่ในอุโมงค์นะคะ อุโมงค์ แม่รู้สึกลายตาแล้ว นี่ทางนี้ก็มีปลาโอ้อันนู้นตัวใหญ่มาก ไป ไหนอะไหนอะลูก ว้าว แม่ลายตามากเลย โอ้ โหอยู่นู่นอยู่นู่น โอ้ตัวใหญ่มาก โอ้อยู่ข้างบนหัวเราเลยน้อง <laughs> อยู่ไหน โอ้หวัดดีมันอยู่ข้างบนเหรอลูกเห็นไหม โอ้ รู้สึกลายตา
มีโชว์เหรอ?